โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel OwlMax เช่นเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราอยู่ในเกมเดิมนะครับ ก็คือ Black Desert Online ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนรับชมกรุณากดไลค์คนละทีก็ได้นะครับ แค่นี้จะดีใจแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้จะไปพูดถึงสารจากพัฒนานะครับ ซึ่งจะเป็นการอัปเดตไล่ๆที่จะใกล้เข้ามานี้ ก็จะเป็นช่วงเดือนมีนานะครับ ไปจนถึงเดือนเมษาใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่าอัดอยู่หรือเปล่า โอเค อัดอยู่นะครับ โอเค
Greetings, adventurers.
มาเริ่มดูกันเลยนะครับ
I am Jesok Jang, Director of Black Desert
ก็คลิปนี้เป็นการสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ของทีมผู้พัฒนาที่เขาออกมาพูดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเลยพวกนี้นะครับ โดยก็เนื้อหาอาจจะไปไวๆนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังไงก็ผมดูแล้วประมาณรอบหนึ่งอาจจะไวขึ้นกว่าเดิม
Live Service. Greetings, adventurers. I'm Wansu Yang, head of Black Server uses exclusive characters, no lose 30% of your survival points. Managing these points well is key to
โดยเริ่มแรกนะครับหัวข้ออัปเดตก็คือมีการพูดถึงในส่วนของ Hardcore server ซึ่ง Hardcore server ของ Black Desert เนี่ยครับ ก็จะว่าไงดีล่ะ
survival. To exit
feel ประมาณว่าเขาจะให้เราเล่นในวันละ2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในปุ๊บ มันจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น ก็คือตีทั้งมอน ตีทั้งคน ปนกันมั่วไปหมดเลย ก็คือเป็นการเอาตัวรอดนะครับ ขึ้นอยู่กับแต้มที่คุณทำได้ ทีนี้ ถ้าคุณคิดไม่ออกครับ feel มันจะเหมือนประมาณ Shadow Arena ครับ ก็คือ Shadow Arena ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเรียกว่าอะไรอะ PUBG ก็ได้มั้งแต่คุณโดดร่มลงไป คุณก็ไปตีกับคนตีกับมอนนะครับ แล้วก็มีวงบีบอะไรพวกนี้ประมาณนั้น อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็
The hardcore server specific daily quests.
แบบประมาณว่าเขาพูดนะว่ามันคล้ายๆกัน
These quests reward special survival points that are retained even if you die.
แต่ก็พยายามทำให้แบบคนเล่น ได้สนุกนะครับ โดยไอ้เจ้าส่วนเนี้ยจะเป็น เหมือน
So during your 2-hour play session, you can choose to play aggressively or opt for the steady play with these quests.
ส่วนหนึ่ง ในเกมนะครับ ก็ feel อาจจะเหมือนสลับนก แดง แต่อาจจะ เป็น Hardcore server แทนนะ ครับ ซึ่งก็เ ขาบอกนะว่ามีของรางวัลให้ด้วย
Once you cash in, you cannot re-enter the server for that day,
สำหรับการเล่น ก็ คือประมาณว่า คุณเข้ามาเล่นในเกมตัวเนี้ย
and the remaining playtime for the day will be gone.
คุณสามารถเอา แต้มไป แลกเป็นของในเซิร์ ฟหลักได้เหมือนกัน
Please keep that in mind. The rules for the hardcore server are as simple as our explanation thus far, but we've added a few elements.
ก็มันจะเป็นตัวช่วยให้ของคุณไวขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็คือ เล่นด้วยความสนุกก็โอเคนะ ผมว่าไม่แย่
Monsters become stronger.
ก็เขาก็บอกนะครับว่าจะเป็นอาณาเขตนะครับ ของทะเลทราย ก็คือทะเลทรายมาเลเซียแหละครับ ก็จะมีมอนเกิดมาให้คุณสู้ๆไปเรื่อยนะครับ โดยที่นี่ก็คือสร้างแค่ตัวละครไม่ต้องสนเกียร์นะครับ เล่นได้เลย เป็นอะไรที่เหมือนสร้างมาเพื่อให้คนเล่นสนุกนะครับ แล้วก็มีคำว่าศึกชี้ชะตาเกิดขึ้นนะ
The Clash of Fates random event can occur.
ครับ จะเกิดขึ้นก็ ต่อเมื่อมี player อยู่ใกล้ๆกันมั้งที่เขาพูด
This event traps everyone under a dark fog,
เขาบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น หมอกสีดำโผล่ขึ้นมานะครับบังเอาไว้
forcing them to fight until only one survives.
ไม่ให้ใครออก แล้วก็สู้กันจนกว่าจะมี คนตายคนหนึ่งนะครับประมาณนี้
It's a fun mechanic that also discourages teaming up.
ก็คล้ายๆว่าแบบ
Finally,
เป็นการ ต่อสู้นะครับประมาณนี้
in terms of characters, since this is a competitive and survival-based solo mode, we felt that having all classes is to provide great adventure normal server and the final chapter.
ก็ feel คล้ายๆ PUBG แหละมั้งผมว่า ใครเป็นสายแบบต่อสู้หรืออะไรพวกเนี้ยผมว่า สนุกนะเนี่ยไม่ได้แย่หรอก ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องแรกครับ Hardcore server อ๋อเมื่อกี้เขาบอกครับอัปเดตประมาณ 13 มานะครับ ก็คือ 13 มีนานะประมาณนี้
Conclusion of Black Desert's first act,
ส่วนอย่างนึงก็คือ อันนี้จะเป็นการพูดถึง ดัน4 นะครับ
Orzekea will be
ก็คือ โอเซเชียนะครับ ก็ดันมี3ดันนะครับ ก็คือ
This story will revolve
มาอะไรนะบาบาเชีย
the mastermind
ชิกาลาเชีย แล้วก็อะไรจำไม่ได้แล้ว
in Atterama
ก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ มันมี3ดันแหละ ประมาณว่าอันเนี้ยเป็นการเกริ่นถึงดันที่4นะครับ แล้ว ก็
With old friends, they'll be attacked by Catherwin,
เป็นในเรื่องต่อ ซึ่งเขา บอกว่า
whom we briefly showcased at the Calpheon Ball.
ดันที่4เนี่ย จะเป็นดันของกิ่งไม้
This surprising turn of events forces adventurers to head to
หนามนะครับ ก็จะมีในเรื่องให้ทำให้ สู้นะครับ ตามปกติเรียกซะว่าเป็นดัน4เลยก็ได้
All these questions and more will be unveiled through the upcoming main questline,
โดย เขาก็เตือนว่าจะมีของ รางวัลที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ พยายามทำในเรื่องออกมาให้มันดูดีนะครับ
in illustrated
ก็นี้เป็นภาพประกอบนะครับ ก็เผื่อใคร ไม่รู้นะครับ
cutscenes and visuals.
ดันทั้ง 4ถูกสร้างมาโดย
As before, the story will be fully dubbed by talented
เด็กที่ เสกนะครับ ไปเก็บมาเลี้ยง ซึ่งเสกคุณจะรู้นะว่าเขาเป็นอัจฉริยะนะครับ แต่ความจำเสื่อม แต่ก็ตอนนี้จะได้ความจำกลับมาแล้วมั้งไม่รู้นะ แล้วก็มีลูกศิษย์เขา4คนนะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าเสกเป็นยังไงนะ แต่ว่าลูกศิษย์มัน4คนแม่งเป็นชายหมดเลย4คนนะครับ หรือก็คือไอ้ลุงคนนี้มันเป็นโลลิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
voice actors, so please look forward to that as well.
แต่จริงชาย ก็ไม่ใช่โลลินะมันอายุ มันเกินไปแล้วครับ
As we announced at the previous ball, the general mob areas will Orzekea Monster Zone recommends
โดยเขาบอกนะครับว่าไอ้ดัน
350 AP and 440
โอเจเชีย เนี่ยแนะนำ AP ก็คือ 350 นะครับ แล้วก็ DP 440 ซึ่งแม่งโคตรเยอะเลย เยอะจัดเลยนะครับ ก็ อันนี้เขาบอกดันสุดท้ายนะครับ ยังไงก็คือพยายามทำให้มันเยอะ
DP, which might seem quite high. We set the requirement since she is the boss. After Orzechia
แล้วก็หลังจากที่ว่าดันจบแล้วนะครับ สุดท้ายจะเป็นการเปิดตัวการต่อสู้กับอิเลสล่านะครับ ซึ่งก็เขาบอกว่าอันเนี้ยอาจจะอัพ ทีหลังมั้งผมที่ผมฟังไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่ก็เอาง่ายครับเป็นดัน4แหละประมาณนี้ ของรางวัลเขาบอกทำให้มันดี ขึ้นนะครับ
Is released, the battle with Elezra the adventurers are enjoying
โดย เขาอ้างว่าแบบของรางวัลก็จะคล้ายๆกับ เหมือนเราลงสกุลนะครับ อะไรพวกเนี้ย
the update.
เขาว่ากันนะ
Unlike normal monster zones, the Black
อาจจะอัปเดตเป็นรายอาทิตย์เลยก็ได้
Shrine Atarax and Reduce March.
ต่อไปก็เป็นเรื่อง
On revamped away where you can earn it via various soon though.
ต่ อไปเป็นเรื่องร้านค้า ใหม่นะครับ เขาบอ กว่าแต้มใหม่อ่ะ
We'll run an event for 2 months for you to spend them.
มัน มีมา นานแล้วครับบางคนก็ไม่ได้ใช้เนาะบาง คนผู้เล่นใหม่ก็ยังเก็บไว้อยู่
As you can see on the screen,
เขาก็เลยจะมีการรีบูตนะครับ
various event
อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะ อาจจะมีไม่อาจจะมีหรอกของที่เปลี่ยนใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ จะมีให้เลือกซื้อเยอะขึ้นนะครับ ยังไงก็ใครมีแต้มใหม่ช่วงนี้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยซื้อ เผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจให้ซื้อนะครับ แต่ที่ผมเห็นก็คือมีคูปองลดราคานะครับ แล้วก็มีชุดด้วย 24,000 ประมาณนี้นะครับ
items will be available. Look forward to the revamp.
โอเคเนาะก็สังเกตนะ ตรงนี้มีใบ แลกเปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีแล้วครับประมาณนี้
But is scattered across multiple.
แล้วก็นี้เป็นการ combine นะครับ
When you link a preset to a specific content, the preset will be automatically used for the linked
combine ของพวก preset ทั้งหมดนะครับ ก็คือ อธิบายก่อนครับ preset เวลาคุณตั้งครับ คุณต้องตั้ง skill ตั้ง set gem อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการตั้งพวกสัตว์เลี้ยง fairy ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าทำมาเป็นแบบให้เลือกได้เลยอะประมาณนี้นะ กดทีเดียวคือเปลี่ยนเลย
content. For example, if you connect a preset
อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็เป็น PVE เนาะใช้skill preset 2แล้วก็ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงจุ๊บที่2นะครับ แล้วก็ fairy preset 3 fairy ก็คือเหมือนช่วยกดยามานี่นะครับ ก็
to the arena of Solare, in the working on the connection that we are currently working male classes called Medea.
ให้ว่ากดง่ายขึ้นนะว่าอย่างงี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นชุดใหม่นะครับ
It is designed to give the look of a witch fragrance.
เป็นแม่มด
Many like the Academia to introduce new.
ทำมาหลายชุด นะ
It's a baby Papu version.
แล้วก็กระเป๋านะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวนาคแล้วก็ต้องมีพาภูนะครับ ยังไงก็เตรียมเสียตังค์แล้วกันนะ
It features unique Papu animations that distinguish it from the Otter Carrier.
โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณว่าตีไว้ประมาณ2หัวข้อนะครับ ก็คือมี อ่ะ 2-3 ก็ได้ จริงๆหลักมี2ก็คือเป็นHardcore server นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเป็นดัน4ที่เหลือก็เป็นพวกอัปเดตราคาใหม่นะครับ แล้วก็ preset แล้วก็ชุดแฟร์นู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้ ยังไงคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ